คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
กราบสวัสดีจ้ะก็กลับมาพบกับน้องโซดานะจ๊ะวันนี้ ก็เหมือนเดิมนะก็ เราก็ยังอยู่กับเกมยิงปลาภาค4อยู่นะจ๊ะเพราะว่าเราจะไปล่าจิ๊กซอว์กันนะจ๊ะพี่ๆก็สะสมไปเรื่อยๆเผื่อได้รางวัลใหญ่กับเขาบ้างนะจ๊ะก็เหมือนเดิมนะสะสมจิ๊กซอว์นะก็มีอยู่3สีนะ สีทองสีเงินแล้วก็สีทองแดงนะจ๊ะพี่ๆจ๋า โอเควันนี้มาในทุน 5,000 บาทนะขออนุญาตปรับ bet ขึ้นเป็น bet 100นะมาดูกันว่าเราจะ มีความปังมีความแรงไหมเนาะสำหรับวันนี้เนาะ สำหรับใครที่ดูอยู่นะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องโซดาด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ มาด่านแรกของเราก็ เจอเลยนะด่านเต่าสีม่วงนะนานๆทีนะก็มาเจอกันก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีไปกันแล้วโอ้โหดอกแรกจ่ายมา 25,000 เครดิตพี่ๆปลาสีทองจ่ายมาอีกแบบท่วมๆโอ้โหตอนนี้กำไรมาแล้ว 3,000 บาทนะ เล่นยังไม่ถึง2นาทีเลยนะ กำไรแบบมาท่วมๆอุทกภัยนะ 3,000 บาทพี่ๆ ถ้าแบบว่าใครเล่นแล้วได้ขนาดนี้นะน้องโซดาให้แนะนำพอนะหยุดได้เลยนะก็พอแล้วนะ1วันได้แค่นี้นะเล่นยังไม่ถึง10นาทีนะเล่นยังไม่ถึง2นาทีด้วยซ้ำนะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับ1วันนะพอเลยนะนอนขาไขว่ห้างเลยนะถ้าได้ประมาณนี้นะจ๊ะพี่ๆ แต่ว่ามันต้องใจไงต้องใจใหญ่ไงใจใหญ่ใจถึง ใจถึงพึ่งได้นะก็จะได้แบบว่า เร็วๆนะเพราะว่าส่วนมากช่วงนี้นะน้องโซดาอย่างที่บอกไปน้องโซดาแบบว่า ไปเร็วมาเร็วนะจัดแบบของแบบบึ้มบั้มนะเราเล่นแต่เป็นสูงๆช่วงนี้หรือว่าใครอยากที่มีทุน งบน้อยหรือว่าอะไรก็ คอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์ได้นะจ๊ะถ้าอยากให้แบบว่าน้องโซดาเล่น bet ไหนอะไรยังไงเนาะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะเดี๋ยวน้องโซดาจัดให้ทุกๆท่านทุกๆคนได้ชมกันแน่นอนนะจ๊ะพี่ๆจ๋าก็ฝากไว้ด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะ โอเคจะเปลี่ยนด่านแล้วเนาะก็ รอบนี้เป็นด่านที่2ของ วันนี้เนาะก็อยู่กับด่านมังกรแดงอีกแล้วนะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรกับมังกรแดงนะรู้สึกว่าเจอบ่อยมากนะ ทักทายกันบ่อยเหลือเกินนะก็ไม่อยากจะทักทายกันบ่อยขนาดนี้นะจ๊ะพี่ๆนานๆทีมาครั้งได้นะไม่เป็นไรนะไม่ว่ากันนะจ๊ะ โอเคตอนนี้ก็ มีเพื่อนนะเต็มห้องเลยนะ4ท่านนะ4ที่นั่งเต็มเรียกเลยนะก็ถือว่าเล่นทุกคนอยู่นะในวันนี้นะโอ้ ก็มีเพื่อนข้างๆอยู่นะเห็นไหมเพื่อนข้างๆก็ใส่เบ็ดร้อยเหมือนกันนะพี่ๆ ใจใหญ่เราก็ได้เยอะนะ ของมันกำลังแจกนะตอนนี้นะ จำเป็นต้องแบบว่า ใส่ใจใส่รายละเอียดนิดนึงนะ แต่เราอย่าไปแบบมั่วซั่วนะพี่ๆมั่วซั่วไม่ได้นะเพราะว่า เดี๋ยวแบบว่าหมดเอานะเดี๋ยวมันหมดเร็วไปเร็วมาเร็วไม่ไหวนะ เสียทุกวันไม่ไหวนะพี่ๆเราค่อยเป็นค่อยไปดีกว่านะถ้าแบบว่าเจอด่านที่มันยากนะเราก็อย่าไปแบบว่ายังไงอะ อย่าไปแบบ ยิงรออย่างเดียวอะเราก็สลับไปสลับมาบ้างนะ อย่าให้มันหลอกเรานะเราก็ต้องหลอกมันด้วยนะพี่ๆเทคนิคเหรอถามว่าหาเทคนิคน้องโซดาไม่มีนะ แบบว่าความชอบส่วนตัวล้วนๆนะหรือว่าความคิดตัวเองล้วนๆนะ ถ้าชอบก็จัดนะประหยัดทำไมนะพี่ ชอบจัดอยู่แล้วนะ เนี่ย เราก็จัดให้ชมตลอดนะอุ้ยนี่ไงพี่ๆจ๋าเป็นของเราแล้วจ้ะในรอบนี้มาดูซิว่าจะเต็มหลอดหรือเปล่ามังกรรอบแรกของเรานะจ๊ะ มา เล่นให้เด็กมันดูนี่เล่นให้เด็กมันดู มา ดอกนี้เพื่อโอ้โห พี่ๆจ๋ามันน่าจะเหลือจะเชื่อนะโอ้โหมาดอกแรกก็เต็มหลอดนะมาดูกันว่าจะบวกเท่าไหร่ในรอบนี้โอ้โห บวกมาเนื้อเน้นๆจ้ะพี่ 68,000 เครดิตโอ้ my god พี่ๆมันยอดมันเยอะจริงๆนะตอนนี้บวกขึ้นมาแล้วนะโอ้โหแสนเครดิตแตกเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะพี่ตอนนี้กำไรเกินครึ่ง ไม่ใช่เกินครึ่งสิ เกินเท่าตัวไปแล้วนะ จากทุนมา 5,000 บาทตอนนี้ขึ้นมา 14,000 นะพี่กำไรเห็นๆนะ 9,000 บาทถ้าพอตอนนี้นะ เอาไงพี่ เม้นกันเข้ามาเม้นกันเข้ามาจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าไปต่อยังไงก็ไหวนะเราเล่นแบบมีสติเอาเลยนะช่วงนี้ เล่นแบบชิลเลยอะ เพื่อนข้างๆได้อีกแล้ว เราก็ ลุ้นกันต่อยาวๆ หาตัวยิงก่อน ไปเรื่อยๆนะเราไม่ต้องวู่วามนะพี่ โอ้เพื่อนข้างๆก็ได้เต็มหลอดพี่ได้เข้า super power แบบนี้นะ โอ้โห โอ้โหโหดเหมือนกันนะ โอ้โหได้เท่าๆกันเลยพี่ๆ โคตรสุดอะ โคตรจะจึ้งอ่ะ จึ้ง2ดอกแล้วนะเอ้ย มังกรพี่มังกรวันนี้ตื่นอ่ะ แบบว่าตื่นมาแจกหรือเปล่านะจ๊ะ วันนี้ดูแบบว่า ผิดฟอร์มไปนิดหนึ่งนะ ปกติเขาไม่ได้จ่ายง่ายขนาดนี้นะพี่ กว่าจะเต็มหลอดแต่ละครั้งนี่ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ ไม่เคยแบบว่าน้อยครั้งนะที่แบบว่า ซ้อน2แบบนี้นะ แบบว่า เต็มหลอดไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็มาได้รอบถัดไปก็เต็มหลอดอีกนะ ไม่เคยเห็นแบบว่า ซับซ้อนขนาดนี้นะ ถือว่าวันนี้พี่มังกรเขาแจกจ่ายนะ ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ของเราไปนะ ก็เป็นผลดีของเราไปนะ สำหรับใครที่ดูอยู่นะจ๊ะ ก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะ อย่างที่บอกไปนะ น้องโซดาเล่นเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ แต่ถ้าใครสนใจนะ สามารถจิ้มลิงก์ที่น้องโซดาปักหมุดไว้ได้เลยนะ หรือลิงก์อยู่หน้าช่องนะ ก็สามารถจิ้มเข้ามาทักทายกันเข้ามาได้นะ หรือว่าจะมาพูดคุยกันก็ได้นะจ๊ะ พี่ๆจ๋า ยินดีให้บริการนะจ๊ะ แต่ว่าก็ เวลาหลับเวลานอนก็อย่าทักมาล่ะ เดี๋ยวตอบ นั่นนี่ก็ตอบช้านั่นนี่นั่น ก็มีเวลาพักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะ เราไม่ใช่แบบว่ามนุษย์เหล็กไหล พอที่จะไม่หลับไปนอนนะ โอ้โห ปลาสีทอง มาแบบรัวๆพี่ๆ ปลาสีทองเขาก็จ่ายดีนะ ทำเป็นเล่นไปนะจ๊ะ ไม่เล่นนะคะ จ่ายมาทีละรอบนะ 2-3 หมื่นเครดิตนะพี่ๆ เนี่ย โอ้โห เห็นไหม โอ้โห มังกรแจกเป็นรอบที่3อะ เข้าโบนัส แล้วก็เข้าแบบว่าเต็มหลอดอีกแล้ว โอ้ my god โอ้ my god มันยอดจริงๆ โคตรจะจึ้งอีกแล้วนะพี่ๆ ไปชมกันต่อจ้ะ ชมกันต่อยาวๆเลยนะจ๊ะ นี่ เฮ้ย สะสมจิ๊กซอว์ครบอีกแล้ว รับแบบฟรีๆ 5,000 เครดิตเลิศไหมล่ะ บอกก่อนนะได้ฟรีๆแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แค่สะสมจิ๊กซอว์ให้ครบตามจำนวนนะพี่ๆจ๋า โอ้โห ช่วงนี้ได้บ่อยมากนะ ถือว่าเขาจ่ายดีเวอร์นะ สำหรับไข่มหัศจรรย์นะจ๊ะพี่ๆจ๋า โอเค เปลี่ยนทางไปที่เรียบร้อยนะ น้องโซดาก็น่าจะพอประมาณแค่นี้นะพี่ โอ้โห วันนี้ก็ถือว่ากำไรแบบทุ่มๆนะ กำไรแบบ เยอะแล้วนะ สำหรับวันนี้นะ เกือบๆ 10,000 นะ ก็ถือว่าได้ประมาณ 9,000 เนาะพี่ ก็พอใจแล้วแหละสำหรับวันนี้เนาะ ก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะ ไว้เป็นกำลังใจให้น้องโซดาด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้า